ปริศนาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่น้ำแข็งที่ปกคลุมทวีปแอนตาร์กติกาค่อยๆเพิ่มปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ในทางตรงกันข้ามน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกกลับละลายมากขึ้นเรื่อยๆยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ใครหลายคนสงสัยและตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์จาก British Antarctic Survey ได้อาศัยข้อมูลที่มีการรวบรวมมาจากดาวเทียมของกองทัพสหรัฐตลอดระยะเวลากว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมามาวิเคราะห์ถึงปรากฏการณ์ดังกล่าวพร้อมกับเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับความซับซ้อนของการเกิดภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยนักวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าทิศทางของลมหนาวที่พัดผ่านทวีปแอนตาร์กติกาที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วง 2 ทศวรรษมีผลทำให้น้ำแข็งก่อตัวเพิ่มมากขึ้นซึ่งจากการเก็บสถิติตั้งแต่ปี 2521 เป็นต้นมาพบว่ามีปริมาณน้ำแข็งเพิ่มมากขึ้นถึง 17,000 ตารางกิโลเมตรต่อปีหรือคิดเป็น10%ของปริมาณน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นที่ทั้งหมด ขณะเดียวกันพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของทวีปแอนตาร์กติกาที่มีกระแสลมอุ่นจากเขตร้อนพัดผ่านกลับประสบกับปัญหาน้ำแข็งละลายอย่างรวดเร็วไม่แตกต่างจากการละลายของน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกมากนัก นอกจากนี้ลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันระหว่างขั้วโลกเหนือซึ่งเป็นที่ตั้งของมหาสมุทรอาร์กติกและขั้วโลกใต้ซึ่งเป็นที่ตั้งของทวีปแอนตาร์กติกาก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การก่อตัวและการละลายของน้ำแข็งเกิดขึ้นในลักษณะที่แตกต่างกันเนื่องจากทวีปแอนตาร์กติกาเป็นทวีปที่ห้อมล้อมไปด้วยมหาสมุทรทั้งมหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียและมหาสมุทรแอตแลนติก ขณะที่มหาสมุทรอาร์กติกถูกห้อมล้อมไปด้วยทวีปต่างๆอย่างทวีปเอเชียทวีปยุโรปและทวีปอเมริกาเหนือดังนั้นลมหนาวที่พัดผ่านมหาสมุทรอาร์กติกจึงพัดขึ้นฝั่งมากกว่าแตกต่างจากลมหนาวที่พัดผ่านทวีปแอนตาร์กติกาที่จะต้องผ่านมหาสมุทรต่างๆก่อนจะมาถึงทวีปแอนตาร์กติกาทำให้ลมหนาวทวีความรุนแรงมากขึ้นและช่วยให้เกิดการก่อตัวของน้ำแข็งเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ทวีปแอนตาร์กติกายังตั้งอยู่บนพื้นดินที่ปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งแต่มหาสมุทรอาร์กติกอยู่บนน้ำทะเลที่บางส่วนกลายเป็นน้ำแข็งหรือเรียกว่าทะเลน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งที่ปกคลุมทวีปแอนตาร์กติกามีความหนาเฉลี่ยถึง 2,450 เมตรแต่น้ำแข็งที่ปกคลุมมหาสมุทรอาร์กติกมีความหนาเฉลี่ยเพียง 2-3 เมตรเท่านั้นดังนั้นการละลายของน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติกจึงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าน้ำแข็งที่ปกคลุมทวีปแอนตาร์กติกา โดยนักวิทยาศาสตร์สรุปว่าภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อความแปรปรวนในมหาสมุทรอาร์กติกและทวีปแอนตาร์กติกานั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคนละลักษณะกัน โดยทวีปแอนตาร์กติกาจะได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนและทิศทางของกระแสลมที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่ามหาสมุทรอาร์กติก โดยจะเห็นได้ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทวีปแอนตาร์กติกาในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมานั้นสามารถสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนมากกว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับมหาสมุทรอาร์กติก